สวัสดีค่ะ เนื่องจากที่บ้านเรามีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมตอนอายุน้อย เราก็เลยสงสัยว่าเรามีแนวโน้มที่จะมีความเสี่ยงโรคมะเร็งกรรมพันธุ์ไหม เราเลยหาข้อมูลในเน็ตเจอว่าที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา มีโปรแกรมการตรวจที่ชื่อว่า Genomic Test เป็นการตรวจไปถึง DNA ของเราเลย เราก็เลยมาที่นี่เพื่อลงทะเบียนขอตรวจโปรแกรมนี้ พร้อมบอกให้เราไปที่คลินิกให้คำปรึกษาทางพันธุกรรม พอมาถึง ติดต่อที่เคาน์เตอร์พยาบาล พยาบาลพาเราไปชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง สอบถามประวัติโรคมะเร็งของคนในครอบครัว และเขียนไดอะแกรมให้เราเข้าใจความเสี่ยงมากขึ้น หลังจากนั้นก็พาเราไปพบคุณหมอ สอบถามเรา รวมไปถึงประวัติของคนในครอบครัว พร้อมกับบอกถึงสิ่งที่เรากำลังจะเจอหากผลตรวจออกมาแล้ว ซึ่งการตรวจอาจใช้เวลานานถึง 30 วัน เพราะว่าตรวจไปถึงระดับยีน ผ่านไปประมาณ 30 วัน เรากลับมาฟังผลอีกครั้ง คุณหมอแจ้งว่าพบยีนพันธุกรรมมะเร็ง คุณหมอก็บอกให้เรารู้ว่าแค่เจอ และมีความเสี่ยงสูงแต่ยังไม่ได้เป็น ฉะนั้นต่อจากนี้จะต้องดูแลตัวเองอย่างไร คุณหมอจึงส่งไปทำแมมโมแกรม และตรวจอัลตราซาวด์เต้านม และแนะนำให้ตรวจเป็นประจำตามคำแนะนำของแพทย์ สรุปคือคอร์สนี้ดีมากสำหรับคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง ซึ่งจะช่วยให้เราปรับปรุงและดูแลตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น